ครับสวัสดีครับผมโอ้ วันนี้เรามาดูนะครับรถอัดฟาง จอห์นเดียร์ โอ้ยไม่แกะกล่องเลยครับ โอ้ เพิ่งออกมานะครับคันนี้ มาแล้วก็มาอัดเป็นเจ้าแรกครับผม ของจอห์นเดียร์ครับอ่ะ เดี๋ยวเราเดินตามเลยครับ โอ้ดู ล้อ แท็กนี่ยังแบบ โอ้ รถใหม่ครับรถใหม่แกะกล่องเลยครับ โอ้อะมัดยังไงล่ะนะ เอาเอา เอา ของใหม่ครับของใหม่ รุ่งเจริญการช่าง เอา ไม่มีเชือกว่ะลูกพี่ ไม่มีเชือกว่ะ <laughs> ของใหม่ครับของใหม่ก็อาจจะตะกุกตะกัก เพิ่งลงงานครับ พอดีผ่านมาเห็นพอดีเลยครับผม รุ่งเจริญ รุ่นเจริญรุ่งเจริญ การช่าง โอ้โห สวยงามเลยครับ อ่ามีการใส่ใบคูณอีก ใส่ใบคูณ ก็คือค้ำคูณค้ำคูณครับ โอ้ เรามาคอยดูกันนะครับว่า จะออกมาในลักษณะไหนตกแต่งยังไง ดูครับ เพิ่งลงดินครับนี่ โอ้ ของใหม่ครับของใหม่ ตา ตาเขาขั้นขั้นรา ขั้นจากกี่เอง
โยมนั่นอยู่ไหมเนี่ย
โจมราอยู่แมงทำไมเลย โอ้ ของใหม่ครับมามาลงจากเทรลเลอร์เมื่อคืนครับ เอามาส่งเมื่อคืนวันนี้ก็จะลองอัดดู ว่ามันจะได้ไหม มันแบบไหนลูกพี่ เชือกมันไม่มัดป่ะ อ๋อ ของใหม่มันงี้แหละ <laughs> มันยังไม่ลื่น <laughs> เดินเบามากครับ เขามี ไอ ถุงเก็บเก็บข้าว มันมีด้วยไม่ได้ไหมได้นะ โอ้ อาเดี๋ยวลองดูครับว่า เดี๋ยวเขาใส่เขาใส่ใส่ ใส่เชือกไปก่อน เอา
ยังได้ค่ะ
เออ
รัด
ไอ ระวังระวังหน่อยเด้อ <laughs> เอา เอาได้ยัง ได้แล้วใช่ไหม เอาได้แล้วไปลุย <laughs> ได้แล้วครับ เอามา เดี๋ยวเราจะนั่งนั่งไอ้ไอ้บนนี้แหละ เราจะมาดูรถเกี่ยวใหม่เนี่ยไอ้รถอัดฟางเนี่ยคันใหม่ครับ เออโคกใหญ่ อันนี้ก็สั่งมา ในราคาล้าน หนึ่งล้านสามแสนนะครับผม โอ้ถือว่าไม่ถือว่าราคาก็ เอาครับไปละ จะมาดูการทำงานครับของ ครับ มัดเลยจ้ะ ไม่มัดนะครับ มัดแล้วครับ เอ้าไม่มัด ไม่มัดครับตัดก่อน มันยังไงครับนี่ มัดหรือเปล่า โอ้หมุนได้ครับหมุนได้ มัดไหมตา ทำไมมันไม่มัดอ่ะ ทำไมมันไม่มัดจ้ะ
จองมาข้างจองมาข้าง มัดข้างเดียวอ่ะ
มัดข้างเดียว โอ้ เดี๋ยวใจเย็นครับรถใหม่อย่างนี้แหละของใหม่มันยังไม่เข้ารูปเข้ารอย
มันหวง
อืม มันยังไม่เข้ารูปเข้ารอยครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จาดได้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม